สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ รายการต่อไป ผมจะพูดถึงความรู้เรื่องประกันภัยภาคสมัครใจ นะ เวอร์ชันนี้แล้ว ผมพูดถึงเรื่องพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ต่อไปนี้ผมจะพูดถึงนะกรมธรรม์ ภาคสมัครใจ คำว่าภาคสมัครใจก็คือไม่บังคับนะ เป็นภาคที่ไม่บังคับ คุณจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ ไม่เหมือนพรบคุณถูกบังคับต้องซื้อแหละ ส่วนภาคสมัครใจนะคุณจะซื้อก็ได้ ไม่ซื้อก็ได้นะซึ่งเราเรียกว่าประเภท 1 2 3 4 และ 5 นะครับ คุณเชื่อไหมหลายๆคนเนี่ยนะ อ่านกรมธรรม์ไม่เป็นเลย หลายๆคนเนี่ยซื้อกรมธรรม์มาหนึ่งฉบับยังไม่รู้เลยว่า ประเภท 1คุ้มครองอะไร ประเภท 2คุ้มครองอะไรประเภท 3คุ้มครองอะไรน่าเสียดายมากเลยนะครับนะเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะ สามารถที่จะรู้เงื่อนไขกรมธรรม์เรามาทำความเข้าใจในเงื่อนไขกรมธรรม์นะครับ ประกันภัยนะ ภาคสมัครใจแบ่งออกเป็น 5 ประเภท นะครับนะ ประเภท 1 มีองค์ประกอบในการคุ้มครองอยู่ 5 อย่าง ประเภท 1 คือคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลภายนอก บุคคลภายนอกนะครับ นะ ไม่เหมือนพรบก็จะเขียนว่าคุ้มครองชีวิตนะของผู้ประสบภัยพรบไปถึงใครก็ได้ที่เกิดจากรถคุ้มครองหมดแต่ประเภท 1 2 3 4 5 เนี่ยนะคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลภายนอก นะก็คือบุคคลภายนอกหมายถึงบุคคลที่ไม่มีส่วนได้เสียกับคนขับ เช่น สามีภรรยาคนขับ พ่อแม่คนขับ ลูกคนขับ และถ้าเป็นนิติบุคคล ลูกจ้างขณะการจ้างงานก็ถือว่านะเป็นบุคคลภายใน ไม่สามารถคุ้มครองตามกรมธรรม์ฉบับนี้ได้เลยนะครับ ส่วนทรัพย์สินก็ต้องเป็นทรัพย์สินบุคคลภายนอกเหมือนกันนะที่ไม่ใช่ทรัพย์สินของผู้เอาประกันภัยนะหรือผู้ขับขี่นะครับนะ เพราะฉะนั้นประเภท 1คุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลภายนอก ทรัพย์สินบุคคลภายนอก คุ้มครองไฟไหม้ รถหายและตัวรถ ประเภท 1ต้องเข้าองค์ประกอบ 5 อย่าง เราถึงจะเรียกประเภท 1นะครับ ประเภท 2นะครับ ประเภท 2คุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลภายนอก ทรัพย์สินบุคคลภายนอก รถหายและไฟไหม้ไฟไหม้รถหาย แต่ไม่คุ้มครองตัวรถ นั่นหมายความว่าถ้าลูกค้าซื้อประกันประเภท 2ก็จะมีการคุ้มครองนะ4รายการนั่นเองนะก็คือชีวิตร่างกายบุคคลนอก ทรัพย์สินบุคคลนอก ไฟไหม้และรถหาย ไม่คุ้มครองตัวรถ เพราะฉะนั้น ในการคุ้มครองประเภท 2ก็คือถ้ารถคุณไปชนกับชาวบ้าน หรือถูกชาวบ้านเขาชน ถูกใครชนก็แล้วแต่นะ ตัวรถไม่คุ้มครองก็หมายความว่ารถคุณต้องซ่อมเอง นะบริษัทไม่ได้ซ่อมให้ ว่าคุณจะถูกหรือผิดนะถ้าคุณถูก ฝั่งคู่กรณีมีประกันภัยก็แล้วไปถ้าเกิดไม่มีคุณก็ต้องจ้างทนายไปฟ้องร้องถ้าเกิดเขาไม่จ่ายนะครับ ประเภท3คุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอกและทรัพย์สินบุคคลนอก ประเภท3เบี้ยถูกๆเลยนะครับก็จะคุ้มครองเฉพาะชีวิตร่างกายบุคคลนอกและทรัพย์สินบุคคลนอกเท่านั้นเอง รถคุณหายก็ไม่เกี่ยว รถคุณชนก็ไม่รับผิดชอบรถคุณไฟไหม้ก็ไม่มีการคุ้มครอง นั้นหลักๆมีการคุ้มครองอยู่ประเภท1 2 3นะก็มีออกกรมธรรม์ฉบับหนึ่งเราเรียกว่า ประเภท4เฉพาะคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลนอกในวงเงินไม่เกิน 100,000 เบี้ยถูกๆเลยนะถ้าเป็นรถเก๋งคันละพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะแล้วกรมธรรม์นี้ออกมาหลายปีแล้วนะครับนะ แต่ตอนนี้ที่ฮิตมากที่สุดเลยคือกรมธรรม์ ประเภท5หรือเราเรียกว่า2บวกหรือ3บวกนั่นแหละนะประเภท5คือ คุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอกนะรวมทั้งทรัพย์สิน บุคคลภายนอกและคุ้มครองตัวรถ หรือรถหาย นั้นประเภท2บวกก็จะคุ้มครองตัวรถและรถหายแหละนะส่วน3บวกก็จะคุ้มครองเฉพาะตัวรถอย่างเดียว ไม่คุ้มครองรถหายด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภท2บวกนะหรือเราเรียกว่า2พัดหรือ3พัดเนี่ยนะครับ จุดประสงค์หลักเลยนะ ให้ความคุ้มครองรถคุณเมื่อเกิดอุบัติเหตุจากการเฉี่ยวชน และมีคู่กรณีเป็นยานพาหนะทางบกก็จะชี้ชัดเลยว่าคุณต้องชนกับรถด้วยกันนะ ไปคว่ำเองนะไปชนกำแพงนะก็ไม่ได้รับการคุ้มครองนะครับต้องชนกับรถด้วยกันนะดังนั้นกรมธรรม์2บวกหรือ3บวกเราเรียกว่าเป็นการคุ้มครองประเภท5ที่เรามาดูหน้าตารางกรมธรรม์นะครับ ผมเชื่อแน่ว่านะ ลูกค้าของเราที่ซื้อประกันไปเนี่ย ไม่เข้าใจในเงื่อนไขกรมธรรม์เลย ยังไม่สามารถรู้เลยว่าคันที่กรมธรรม์ที่ถืออยู่เนี่ยนะของท่านเนี่ย คุ้มครองประเภทไหน หลายๆคนไม่เข้าใจ หลายๆคนตอบเราแบบผิดๆเลย คันนี้ประเภทไหนครับ หลายคนบอกว่าประเภทหนึ่งเพราะอะไรอ่ะเพราะเขาดูจากเบี้ยเยอะดี เพราะดูจากเบี้ยไม่ได้นะครับ การที่จะรู้ว่าคันนี้ประเภท1 2 3 4 5เนี่ย ดูได้ง่ายๆที่สุดแหละนะ เราเพิ่งอธิบายไปเมื่อกี้นี้บอกว่าประเภทหนึ่งต้องคุ้มครององค์ประกอบมีอยู่5อย่างนะประเภทหนึ่งก็คือคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอก ชีวิตร่างกายบุคคลนอกนะอยู่ในช่องนี้นะอยู่ในช่องนี้ นั่นหมายว่ารถคันนี้เนี่ยนะเกิดขับรถ ไปชนคน หรือรถคว่ำนะมีคนได้รับบาดเจ็บนะถ้าเป็นบุคคลภายนอกก็จะคุ้มครองต่อคน หรือต่อคัน อันนี้คือชีวิตร่างกายภายนอกทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นกรมธรรม์ฉบับนี้ก็คุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลภายนอกและทรัพย์สินบุคคลภายนอก2ข้อละ นะคุ้มครอง สูญหาย3ข้อละ ไฟไหม้4ข้อละ และตัวรถครบละ เพราะฉะนั้น สองช่องนี้เป็นกรมธรรม์หลัก เป็นหน้าตารางกรมธรรม์หลัก ส่วน ขวาสุดเนี่ย เป็นอนุสัญญาหรือเอกสารแนบท้ายนะครับ หัวใจสำคัญอยู่ที่3ช่องนี้เลยครับ ซึ่งเราจะมาตีความกัน นะก่อนอื่นนะครับเรามาดูทั้งหน้าของตารางกรมธรรม์เลยนะครับตารางกรมธรรม์คุ้มครอง การตารางกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์นะครับ ประเภทหนึ่ง ต้องเข้าองค์ประกอบ5อย่างถึงเราเรียกประเภทหนึ่ง คุ้มครองชีวิตร่างกายภายนอก1อย่าง ทรัพย์สินภายนอก2อย่าง ตัวรถ3อย่าง สูญหาย4อย่าง ไฟไหม้5อย่าง เข้าองค์ประกอบยังไง5อย่างอันนี้เราเรียกประเภทหนึ่ง เพราะฉะนั้นประเภทหนึ่งเข้าองค์ประกอบ5อย่าง แล้วประเภท2ล่ะ ประเภท2ตัวรถหายไปใช่ไหม เพราะ หลายๆคน จะดูว่าคันนี้คุ้มครองประเภทไหน ถ้าเกิดไม่มีการคุ้มครองตัวรถนั่นถือว่าเป็นประเภท2แล้วถ้าเกิด สูญหายไฟไหม้ไม่มีละไม่มีการคุ้มครองละ ก็นั่นคือประเภท3สรุปแล้วการคุ้มครองประเภท1 2 3ดูจาก ช่องตัวรถหรือรถหายไฟไหม้เท่านั้นเองนะ ย้อนกลับนะ ถ้าเกิดมีวงเงินทั้งตัวรถ และรถหายไฟไหม้ก็ถือว่าประเภทหนึ่ง ถ้าเกิดไม่คุ้มครองตัวรถถือว่าประเภท2ถ้าเกิดทั้งตัวรถด้วยไม่คุ้มครองสูญหายไฟไหม้ไม่คุ้มครองด้วยนั่นคือประเภท3ง่ายๆเลยครับ ประเภท4นะครับนะประเภท4จะคุ้มครองทรัพย์สินอย่างเดียว ไม่เกิน100,000จะไม่คุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอก ไม่คุ้มครองรถหายไฟไหม้นะแล้วก็ไม่คุ้มครองตัวรถ แล้วเรียกประเภท4แล้วที่ขายมากสุดปัจจุบันนี้ก็คือประเภท5หรือ2พัด3พัดนั่นแหละนะ คล้ายๆประเภทหนึ่งเลย นะ คล้ายๆประเภทหนึ่งเลยแต่มีการคุ้มครองในวงเงินที่น้อยกว่า นะอย่างเช่น รถคันหนึ่ง1 ล้านอาจจะทำที่150,000ก็ได้ นะ ไม่ว่าจะ ตัวรถซ่อมไม่เกิน150,000รถหายไฟไหม้ก็150,000ประมาณนี้ นะแต่เดี๋ยวนี้บางบริษัทก็สามารถคุ้มครองได้ในวงเงิน 80% เหมือนกัน นะ แต่ประเภท5เนี่ยนะ ต้องจำได้ให้ง่ายได้เลยคือ จะคุ้มครองก็ต่อเมื่อรถต่อรถชนกันเท่านั้น ไม่สามารถจะคุ้มครองรถคว่ำหรือชนไม่มีคู่กรณีนะหรือไปชนต้นไม้ไปชนเสาไฟไม่คุ้มครองต้องรถต่อรถชนกันเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นประกันภัยนะภาคสมัครใจก็มีอยู่5ประเภทก็คือเพศ1 2 3 4 และ 5 ก็อยากจะย้ำนิดนึงว่าประเภท5หรือพวกท่านเรียกว่า2บวกหรือ3บวกหรือ2พัดหรือ3พัดนะก็คือต้องเกิดเหตุในกรณีชนกับยานพาหนะทางบกเท่านั้นเอง เรามาดูนะครับนะ คันนี้คือกรมธรรม์ประเภท1นะใครมีสิทธิ์ทำประกันภัยใครมีสิทธิ์ทำประกันภัยแน่นอนเจ้าของรถ2ผู้ครอบครองรถนะครับ ส่วนที่อยู่ของที่อยู่ตามปัจจุบันไม่เอาตามบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน กรมธรรม์ฉบับนี้ นะถ้าเราขับประจำ ก็สามารถระบุว่าขี่ได้ เพื่อเป็นการประหยัดเบี้ยประกันภัย เพราะฉะนั้นในการระบุว่าขี่มันสามารถจะระบุได้ ถึง4เลน อย่างเช่นคันนี้ไม่ระบุว่าขี่นะครับไม่ระบุว่าขี่ เบี้ยก็จะเก็บเต็ม นะถ้าเกิดระบุว่าขี่ก็จะมีส่วนลดนะตามกรมธรรม์หลัก อย่างเช่น อายุ 18 ถึง 24 ลดให้ 5% เพราะถ้าคุณระบุว่าขี่นะในกหรือในขอก็ได้ที่ขับขี่จริง นะโดยเอาแบบขี่มายื่น ก็จะมีส่วนลดนะถ้าเกิดอายุ 18 ถึง 24 ก็จะลดให้ 5% จากเบี้ยประกันภัยกรมธรรม์หลัก 25 ถึง 35 ลด 10% จากเบี้ยกรมธรรม์หลัก นะ36 ถึง 50 ลด 15% และเกิน 50 ลด 20% นะ คุณจะระบุ 1 คนหรือ 2 คนก็ได้ ถ้าเกิดระบุ 2 คนก็เอาคนที่อายุน้อยน้อยกว่าเสี่ยงไปมากกว่าเป็นตัวตั้ง อย่างเช่น พ่ออายุ 52 แทนที่จะได้ลด 20% แต่มีลูกอายุ 24 ครับเข้ามา เพราะฉะนั้นก็ต้องระบุคนขับอายุ 24 ก่อนแทนที่จะลดในเรทของพ่อลด 20% ก็เอาลูกเป็นเกณฑ์ เอาคนที่เสี่ยงไปมากกว่าเป็นเกณฑ์ ก็จะลดได้แค่ 5% นั่นเอง นะครับ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยในการระบุขับขี่เนี่ยนะหลายๆบริษัท เริ่มจะขายน้อยลงละ นะก็จะมีแพ็กเกจนะ ออกมาเลยนะเบี้ยตายตัวเลยนะครับไม่ต้องคำนวณละนะ ได้ง่ายขึ้นละเพราะในการเช็คเบี้ยในปัจจุบันนี้เนี่ยค่อนข้างยังง่ายนะครับ ผู้รับผลประโยชน์ ในช่องนี้เอาไว้สำหรับนะ ใส่ชื่อ Finance นะ บังคับเราซื้อประกันในปีแรกนะด้วยเหตุผลก็คือ เราไป จองรถ แล้วเราไม่มีเงินซื้อสด เราก็ไปจัด Finance ก็ต้องทำสัญญาประกันภัยว่าถ้ารถคันนี้หาย Finance เป็นผู้ขอรับเงินก่อน นะให้ท่านระบุผู้รับผลประโยชน์คือ Finance ชื่อ Finance ไหนก็แล้วแต่ รถของคุณหายทะเบียนไม่ได้อยู่ที่คุณนี่ นะ บริษัท Finance ก็เป็นคนไปรับเงินจากประกันภัย นั้นผู้รับผลประโยชน์ก็คือใส่ชื่อ Finance เลยครับนะ วันคุ้มครอง นะ อย่างเช่นคันนี้คุ้มครองวันที่18เดือน6 51แน่นอนก็สิ้นสุดวัน16เอาตัว18เดือน6 52เวลาเหมือนกันเวลาเหมือนกันคือ 16.30 น.นะครับ นะ เพราะฉะนั้น วันคุ้มครองนะส่วนมากจะคุ้มครอง1ปีนะครับ การแบ่งกลุ่มรถนะครับ รหัส110เป็นรถเก๋งนะครับ BM ถือว่าเป็นรถกลุ่ม2บริษัทประกันภัยจะแบ่งกลุ่มรถเป็น5กลุ่มอย่างเช่นรถที่นำเข้าจากต่างประเทศถือว่ากลุ่ม1เบี้ยแพงมากเลยครับ กลุ่ม2คือรถที่ประกอบในบ้านเราเป็นรถหรูหน่อยอย่างเช่น BM Benz Audi หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็จะอยู่ในกลุ่ม2เบี้ยก็จะถูกกว่าเราไปหน่อยนึงนะอย่างเช่นที่โชว์อยู่ใน หน้าจอของท่าน ก็คือเป็น BM ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่ม2นะ รถที่เบี้ยถูกที่สุดคือกลุ่ม5อย่างเช่นรถ Toyota นะ Toyota Vios Nissan Sunny Honda City พวกนี้ออกมานะ หรือ Eco Car ส่วนมากจะเป็นกลุ่ม5เบี้ยจะถูกกว่าเลยนะครับ ทะเบียนนะครับไม่มีทะเบียนประกันได้ไหม ไม่มีทะเบียนก็ประกันได้ครับเพราะฉะนั้นทะเบียนไม่ใช่สาระสำคัญ ทะเบียนถ้าเกิดเราซื้อรถป้ายแดงเราเขียนว่าป้ายแดงลงไปก็ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เสือคุณทราบว่า ไม่มีทะเบียนก็ประกันได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อนั้นไม่มีทะเบียนได้แล้วถ้าทะเบียนผิดอ่ะ กรมธรรม์คุ้มครองไหม มันไปต่างอะไรกับไม่มีทะเบียนอ่ะ ถึงทะเบียนผิดกรมธรรม์ก็ยังคุ้มครองแต่หัวใจสำคัญอยู่ที่เลขตัวถัง ต้องไม่ผิด ถ้าเลขตัวถังผิดบริษัทประกันภัยมีสิทธิ์ปฏิเสธ นะถือว่ารถคนละคันเลยครับ ปีที่จดทะเบียน 2004 นะ คือรถคันนี้เนี่ยนะ ซื้อมาเมื่อปี 04 เพื่อจะวิเคราะห์ได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ย ตอนนี้ซื้อมาราคาเท่าไหร่ ก็คือเอาราคาปัจจุบัน เพื่อมาคำนวณตัวทุนประกันภัย ว่าคันนี้เนี่ยปี 04 เนี่ย ในตลาดซื้อขายกันเท่าไหร่ อย่างเช่น คันนี้ปี 04 ในตลาดเขาซื้อขายกันตอนนั้น 3 ล้านกว่า ก็ทำทุนที่2ล้าน8 80% ของราคาซื้อขาย นะครับเป็นรถเก๋งนะครับนะ เกิน 3,000 ซีซี ก็จะบอกเลยว่านะ เพราะฉะนั้นหน้าทางกรมธรรม์ฉบับนี้เนี่ยนะหัวใจสำคัญอยู่ที่ 3 ช่องนี้ครับ 1 2 และ 3นะ ช่องแรกคือชีวิตร่างกายบุคคลนอก ทรัพย์สินบุคคลนอก ช่องที่2คือตัวรถหายไฟไหม้ ช่องที่3คืออนุสัญญานะ โอเฮนะของผู้ขับขี่ในกรณีเสียชีวิต นะสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพโดยถาวรผู้โดยสาร รวมทั้งค่ารักษาพยาบาล นะ และก็การตัวผู้ขับขี่ นะครับ เรามาดูช่องแรกก่อนเลยครับนะ เงื่อนไขขั้นต่ำ บริษัทประกันภัยนะ ต้องห้ามขายต่ำกว่า 300,000 บาทในกรณีคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลภายนอก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรถคันนี้ ไปชนคนเสียชีวิต นะ หรือไปรถคว่ำผู้โดยสารเสียชีวิตแต่ผู้โดยสารนะหรือบุคคล ที่เราไปชนเขาเสียชีวิตเนี่ยต้องไม่ใช่สามีภรรยาคนขับ ไม่ใช่พ่อแม่คนขับแล้วก็ไม่ใช่ลูกคนขับ แล้วถ้าคันนี้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ต้องไม่ใช่ลูกจ้างขณะการจ้างงาน แล้วเราคุ้มครองหมดนะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมขับรถชนคนตาย นะครับ บริษัทประกันภัยต้องจ่ายในวงเงิน 300,000 บาทเป็นอย่างน้อย นะครับ แต่ก็สามารถเรียกสูงสุดได้ไม่เกิน2 ล้านบาทต่อ1คน ตามหน้ากรมธรรม์ ที่ระบุไว้ เพราะฉะนั้นบริษัทประกันภัยจะขายกี่ล้านก็ได้แต่ห้ามต่ำกว่า 300,000 ต่อ1คน นะครับ นะต่อครั้งคือขั้นต่ำตรงนี้สูงมาเป็น10 ล้าน เดี๋ยวนี้ก็มีคนขาย20 ล้านก็มี แต่ขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า10 ล้านเพราะ 300,000 คนโทษ 300,000 บาทต่อ1คน นะ10 ล้านหรือ20 ล้านบาทต่อ1ครั้ง ทรัพย์สิน นะตามเงื่อนไขกรมธรรม์ คพ.ให้บริษัทประกันภัยขายทรัพย์สินบุคคลภายนอกห้ามต่ำกว่า 200,000 แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าบริษัทไหนขายต่ำกว่า 200,000 เนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครซื้อแน่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปชนถูกรถเบนซ์คันหนึ่งอาจจะเสีย1 ล้าน 2 ล้าน ในกรมธรรม์ฉบับนี้คุ้มครองถึง5 ล้านบาท ต่อ1ครั้ง นั่นหมายความว่า รถคันนี้ไปชนอยู่ทรัพย์สินของใครก็แล้วแต่ในวงเงิน5 ล้าน บริษัทประกันภัยต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว นะแต่บริษัทประกันภัยจะขาย 200,000 ก็ได้จะขาย1 ล้านก็ได้2 ล้านก็ได้3 ล้านหรือ5 ล้านก็ได้แต่ห้ามขายต่ำกว่า 200,000 ในช่องนี้ความเสียส่วนแรก ก็เป็นอาวุธของบริษัทประกันภัยที่เอาไว้ลงโทษผู้ขับขี่ที่ขับรถไม่ดี ก็จะตั้งเงื่อนไขดีดักเอาไว้ส่วนแรก เพราะฉะนั้นในเงื่อนไขตรงนี้ออกมา 5,000 บาทแรก บริษัทประกันภัยก็จะลดเบี้ยให้ นะ 10% นะ สมมติว่าเขาตั้งไว้ 5,000 บาท เขาลดเบี้ยให้เรา500เกินจาก 5,000 ลดเบี้ย 1% เอง สมมติเขาตั้งไว้ 10,000 เขาลดเบี้ยให้นะ แค่550 5,000 บาทแรก 10% นะ ก็คือ500นะครับ 5,000 หลังอีก 1% ก็คือนะ50 บาท เพราะฉะนั้นเขาสามารถคืนเบี้ยประกันภัยให้กับผู้ประกันภัย550แล้วก็ตั้งวงเงินไว้ 10,000 ถ้าเกิดรถคันนี้ขับรถไปชนถูกทรัพย์สินบุคคลภายนอก 10,000 บาทแรกต้องจ่ายก่อน ส่วนที่เกินบริษัทประกันจ่ายให้ เป็นการลงโทษ ลูกค้ารายนี้ที่ขับรถชนบ่อยๆ ทำให้บริษัทเสียหายนะ คุ้มครองตัวรถ ในช่องนี้ บริษัทประกันภัยขายที่ 80% ก็คือราคาซื้อขายนะ3 ล้านกว่า รถคันนี้ปี 04 ในตลาดซื้อขายกัน3 ล้านกว่า บริษัทประกันภัยก็คำนวณออกมาแล้วว่ารถคันนี้ควรจะทำทุนที่2 ล้าน 8นั่นหมายว่ารถคันนี้เนี่ยนะ ไปคว่ำไปถูกเขาชน หรือไปชนกับชาวบ้านก็แล้วแต่ บริษัทซ่อมให้ตามความเป็นจริงแต่ไม่เกิน2 ล้าน 8นะ รถหายไฟไหม้เหมือนกัน ก็รับผิดชอบไม่เกิน2 ล้าน 8นะครับ ท่านสังเกตตรงช่องนี้หน่อย ความเสียส่วนแรก ตรงนี้ บริษัทให้สามารถลูกค้าซื้อได้ ในความเสียส่วนแรก ตรงนี้ถ้าเกิดซื้อ 5,000 ลดให้ 100% ก็เบี้ยประกันก็จะลดไปประมาณ 5,000 นะครับนะ ก็ทำให้ประหยัดเบี้ยถูกลง แต่ ถ้าคุณสมัครใจซื้อในช่องนี้ไว้ 5,000 ได้หมายว่ารถคันนี้ ถ้าเกิดไปชนกับชาวบ้านเขา ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกก็แล้วไป ถ้าเป็นฝ่ายผิดเมื่อไหร่ คุณจะซ่อมเท่าไหร่ 5,000 บาทแรกคุณต้องจ่ายก่อน ที่เหลือบริษัทประกันภัยก็จะจ่ายให้ อย่างเช่นรถคุณซ่อม 20,000 นะฮะ 5,000 บาทแรกคุณต้องจ่าย บริษัทก็จะซ่อมให้คุณแค่ 15,000 เอง คุณต้องรับผิดชอบในวงเงิน 5,000 บาทแรกนะครับ เพื่อเป็นการ ทำให้คนระมัดระวังในการขับขี่มากขึ้นนะครับ ช่องอนุสัญญานะครับก็จะบอกไว้ว่านะ อุบัติเหตุส่วนบุคคลในกรณีเสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ หรือทุพพลภาพโดยถาวร คุ้มครองผู้ขับขี่1คน 200,000 บาทได้หมายความว่าผมขับรถคันนี้ แล้วรถผมเกิดคว่ำหรือไปถูกชาวบ้านเขาชนหรือไปชนกับชาวบ้านก็แล้วแต่แล้วผมเสียชีวิต คนในฉบับนี้เนี่ยก็จะคุ้มครองในวงเงิน 200,000 บาทสำหรับผู้ขับขี่นะไม่ว่าผู้ขับขี่นั้นจะประมาทก็ได้ไม่ประมาทก็ได้ นะ อันนี้เราเรียก PA ผู้โดยสารก็เหมือนกัน ผมขับรถคว่ำ เพื่อนผมญาติผมนะใครก็แล้วแต่นะครับ ที่อยู่ในรถผม แล้วเกิดเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพโดยถาวรจะได้คุ้มครองคนละ 200,000 นะ ค่ารักษาพยาบาลนะครับ 200,000 ส่วนผมขับรถคว่ำ เพื่อนผมญาติผมหรือใครก็ได้ที่อยู่ในรถ ก็สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลตามใบเสร็จเป็นจริง ไม่เกิน 200,000 บาท แต่ในช่องนี้เนี่ยนะมีไว้ 200,000 ถ้าเกิดมีเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นคุณต้องเบิกพรให้เต็มวงเงินก่อน แล้วถึงมาเบิกตรงนี้ได้ต่างหากนะครับ ประกันตัวผู้ขับขี่ 500,000 นั่นในช่องตารางตรงนี้ออกมาก็เพื่อ ให้คุณเข้าใจว่าถ้ารถคันนี้เกิดไปขับรถไปชนคนหรือไปรถคว่ำนะผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บนะครับนะ พนักงานสอบสวนซึ่งเป็นตำรวจเนี่ยสามารถควบคุมตัวได้ นะในฐานขับรถประมาททำให้คน ได้รับบาดเจ็บ ถึงแก่ชีวิตหรือสูญเสียนะ ร่างกายนะ หรือทุพพลภาพโดยถาวร อำนาจของพนักงานสอบสวนก็สามารถจะควบคุมตัวได้บริษัทก็จะมีวงเงินในการประกันตัวผู้ขับขี่นะในคดีอาญาเพื่อมาต่อสู้คดีบางครั้ง รถของเราอาจจะไม่ผิดก็ได้ เราไปชนคนอื่นอาจจะคนอื่นผิดก็ได้แต่พนักงานสอบสวนสมมติฐานไว้ก่อนว่าเราเป็นฝ่ายประมาทก็เลยควบคุมตัวเราไว้นะเพราะฉะนั้นในวงเงินประกันตัวตรงนี้ออกมาเนี่ยมีประกันตัวถึงนะชั้นพนักงานสอบสวนชั้นอัยการและชั้นศาล นะ ต่อนะ ต่อหนึ่งครั้งในวงเงินไม่เกิน 500,000 บาทเพราะฉะนั้นว่าอนุสัญญาตรงนี้มาแล้วแต่บริษัทประกันภัยจะขายบางบริษัทก็ขาย 50,000 ก็มี รักษา 100,000 ก็มีแล้วแต่ นะ แล้วแต่เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญอยู่ใน3ช่องนี้เลยนะชีวิตร่างกายบุคคลนอกทรัพย์สินบุคคลนอก นะชีวิตร่างกายบุคคลนอกทรัพย์สินบุคคลนอกนะ ตัวรถหายไฟไหม้ แล้วก็อนุสัญญานะ เวรส่วนบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นตารางกรมธรรม์ฉบับนี้เนี่ยนะ หัวใจหลักอยู่ใน3ช่องนี้เลยครับ นะอ่ะโอเคนะครับผ่านไปนะครับนะ รถของคุณ ถ้าคุณซื้อประกันกับเราเนี่ย ไม่เคยเกิดเหตุเลยนะ ปีแรกประวัติดีเราลดให้ 20% ปี 2 ลด 30 ปี 3 ลด 40 ปี 4 ลด 50 แล้วก็ 50 ตลอดละนะ แล้วถ้าเกิดคุณได้ ลดถึง 50% นั่นหมายว่าคุณจ่ายเบี้ยแค่ครึ่งเดียว คุณต้องรักษาประวัติดีให้ดีที่สุดนะครับ เพราะประวัติดีก็คือ รถของคุณไม่เคยเกิดเหตุเลย นะคุณก็จะได้ค่า รักษาประวัติดีเนี่ยปีแรกที่ 20% นะปี 2 ไม่เคยชนอีกนะ ได้ 30 40 สูงสุดไม่เกิน 50 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการชนกันเกิดขึ้นนะครับประวัติดีก็จะลดลง1ขั้น นะ ถ้าเกิด รถคันนี้เกิดเหตุด้วยเป็นฝ่ายประมาทของรถคุณ ประวัติดีก็จะลดลง1ขั้นนะ ถ้าเกิดชนเสียหายเกิน 200% เกิน2ครั้ง ในปีนั้นนะต้องเกิน2ครั้งแล้วความเสียหายเกิน 200% ของเบี้ยประกันภัยบริษัทประกันภัยก็สามารถลดลง2ขั้นได้จาก50ก็เป็น30อันนั้นเป็นเงื่อนไขของบริษัทเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สูงสุดได้ไม่เกิน 50% นะ ไม่ได้มากกว่านี้แล้วครับ เบี้ยประกันภัยจะแบ่งมาเป็นเบี้ยสุทธิ นะ อากรก็อย่างที่ว่าอากรคือจุด4แล้วปัดเศษ แล้วก็คิดแวตนะครับ เพราะฉะนั้น เราเก็บลูกค้าก็คือเก็บเบี้ยรวม แต่เวลาคำนวณค่าคอมมิชชั่นเราจะคำนวณจากเบี้ยสุทธิ นะครับ ว่าบริษัทประกันภัยก็จะจ่ายค่าคอมตามกฎหมายกำหนดไม่เกิน 18บางบริษัทจะจ่ายสัก10 12ก็ได้แล้วก็แล้วแต่แต่ไม่เกิน 18% นะ ของเบี้ยสุทธินะครับ อันนี้คือหน้าตากรมธรรม์ภาคสมัครใจหรือเราเรียกว่าประเภท1 2 3 4 5นะครับ เพราะฉะนั้น ผมต้องการสื่อให้ท่านรู้ว่า กรมธรรม์ประเภท1 2 3 4 5เนี่ยหน้าตาเป็นไง เวลาเกิดมีเหตุแล้วคุณสามารถที่จะไปนะคุยกับสังคมได้คุยกับคนรู้จักเพื่อให้เขารู้สิทธิในการเรียกร้องสินไหมในกรณีที่เกิดเหตุนะครับอันนั้นคือหน้าที่ของพวกเราที่เอาไปเผยแพร่ความรู้ของประกันภัยนะครับนะเพราะฉะนั้นตารางตรงนี้ออกมาเนี่ยนะทุกคนนะสามารถจะไปดูกรมธรรม์ตัวเองได้เลยเงื่อนไขเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ต่างกันตรงยี่ห้อรถรุ่นรถและการคุ้มครองของแต่ละบริษัท ไม่เท่ากัน เพราะเราก็สามารถดูจากกรมธรรม์ได้ว่าบริษัทนั้นคุ้มครองเท่าไหร่ ว่าเป็นชีวิตร่างกายบุคคลนอกทรัพย์สินบุคคลนอก รถหายไฟไหม้หรือตัวรถ หรือ PA นะครับ สามารถจะดูได้เลยเราจะรู้เลยว่ากรมธรรม์ชนิดนี้คุ้มครองอะไร เพื่อเราจะได้ไปช่วยเหลือคนที่มีกรมธรรม์อยู่แต่เราอยากจะให้กับประชาชนทุกคน ซื้อกรมธรรม์ภาคสมัครใจท่านหนึ่งฉบับ นะ จะเป็นประเภท3ก็ได้นะครับนะอย่างน้อยๆพรบคุ้มครองน้อยมากเลยมีประเภท3เข้ามาก็ยังมีขั้นต่ำอีก 300,000 บางบริษัทคุ้มครองเป็น1 ล้านก็มีเยอะแยะเลยครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะวิงวอนให้ ประชาชนทุกคนเนี่ยนะที่ซื้อประกันไปโปรดซื้อภาคสมัครใจสักหนึ่งฉบับในวงเงินนะชีวิตร่างกายบุคคลนอกที่สูงหน่อยนะครับเอาละครับนะสำหรับวันนี้ผมก็ได้พูดถึงเรื่องภาคสมัครใจแล้วนะ ถ้าท่านมีอะไรไม่เข้าใจก็โทรหาผมที่นะ ที่มือถือเลยครับ 089 777 4986 ผมยินดีนะ ให้คำปรึกษากับสมาชิกทุกท่านและลูกค้า ไม่จำเป็นต้องซื้อผ่านผมก็ได้ผมยินดีให้ความรู้นะครับนะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ อย่างมากที่ ติดตามนะ ที่ผมได้บรรยายไปนะเพราะนั้นมีอะไรไม่เข้าใจโทรมาได้นะครับยินดีเป็นที่ปรึกษาครับ ขอบคุณครับ